สวัสดีค่ะท่านผู้ชม โอ้ยเมื่อคืนเมื่อวาน เป็นจังใดผู้ใดถืกแน่เนาะค่ะเนาะ ยินดีกับท่านที่ถูก6332โอ้ยหลายคนหลายอาจารย์หลายหมองที่ให้32ที่ให้63เนาะค่ะ63ดังกันสนั่นแล้วก็เซียนต่างๆก็63นี่แหละ ถ้า เลขเซียนมาถูกก็ถูกนำกันเพราะสูตรเดียวกันส่วนมากเนาะถ้าผิดก็ผิดด้วยกันเนาะ ถ้าผิดเนี่ยก็ผิดนำกัน ถ้าถูกถูกนำกันหลายอาจารย์หลายเจ้าหลายคนค่ะไปตามสูตรเป๊ะๆนี่ถ้าไปตามสูตรเป๊ะเฮาคำนวณถูกอยู่แล้วเนาะ เฮาเก่งถูกอยู่แล้วอาจารย์นั่นก็ให้มาตัวนี้อาจารย์นี่ให้มาตัวนั้นเฮาก็เร่งถูกอยู่แล้วเลขดังนี่เข้าถ้าเข้านี่ก็ถ้าเลขดังเข้านะ แทบทุกอาจารย์เข้าคือกันเนาะค่ะเนาะบ่ว่าอาจารย์ใดแอดกาแฟดำแห่งตรงๆเลยค่ะแอดกาแฟดำแห่งตรงๆเลย เนาะแค่2ตัวเท่านั้น8363งวดนี้รอจับตามองเนาะค่ะ แล้วก็ เพิ่นก็ให้มาเริ่มแรก ก็มี6ตัวเนาะเพิ่นก็เด่นให้ที่63 83พอมาวันสุดท้ายเพิ่นคัดให้เลย แค่83แล้วก็63 2ตัวแค่นั้นเนาะค่ะเนาะ เนาะ963ออก563เนาะค่ะเนาะแล้วก็ผู้ใหญ่ใจบุญ เฮากับบ่ผิดหวังเลยค่ะเลขในตารางนี่ถูกแทบทุกงวดนะคะ6ตัวนี่ดีบ่ดีถูกทั้ง3ตัวแต่งวดนี้มากก็2ตัว32เพิ่นก็ให้อยู่ที่32คือกันเนาะ จับคู่ตำแหน่งที่มันเคยออกอยู่คือกันงวดออก67 76นะก็ออกอยู่ตำแหน่งนี้ล่ะ แล้วก็แม่สาวอุดรก็ดับอยู่นะคะ ดับอยู่เลย2552 1661เจ๊แดงเป็นลงซื้อ25แทนที่จะซื้อ2332เนาะค่ะเนาะ ดับอยู่นะคะอ้าววันนี้เราจะลงให้ดับแม่สาวแล้วก็สี่ทิศ สี่ทิศบ่เข่าเนาะเข่าต้อง6ตัวเดียวค่ะ4ตัวเข้าแต่6แล้วแม่กัลยาท่านเอ้ยท่านเอ้ย8338 53 36เด่น3เด่น8เนาะทั้งบนทั้งล่าง มา ค่ะ3อย่างเดียวทั้งบนทั้งล่างแล้วก็โดยเฉพาะอาจารย์ต้อยนี่ก็ เนาะ เข่าที่เว้ามาอยากให้ท่านตามนะคะเส้นใดเข่าเส้นใดถูกอยากให้ตาม แล้วก็ วิ่งเงินล้านคนตระกูลแสนสุขนี่ค่ะ ไอ้วิ่งเงินล้านปูบุญมีเข่า36อยู่ค่ะ36อยู่เนาะ วิ่งข้ามเสียน ล็อกข้ามเสียนล็อกข้ามเสียนเพิ่นเข่าอยู่ที่36เนาะค่ะเนาะ36แล้วก็วิ่งคนตระกูลแสนสุขงวดนี้เพิ่นก็มาแล้วเด้อวิ่งอ่ะวิ่งเพิ่นมาแล้วเดี๋ยวเจ๊แดงสิทยอยลงมื้อนี้มาเอาลาวตาปากน้ำโพไปก่อน เนาะค่ะลาวตาปากน้ำโพ เดี๋ยวรอบหน้าสิขอเล่า ของกับแอดกาแฟดำเนาะค่ะโอ้ยแอดกาแฟดำนี่งวดก่อนมันก็94ตรงๆงวดนี้ก็63ตรงๆ เนาะค่ะลาวพัฒนาเพิ่นก็งวด45ก็ถูก94เอ้ย42กับ98น่ะก็ถูกตรงๆโดยบ่ต้องกลับเลยเลข6ตัวเนาะค่ะเนาะ6ตัวบ่ต้องกลับเลยเฮาก็มองกับเจ้าอื่นว่าสิถูกบ่มื้อนี้มาเอาลาว พัฒนาพร้อมฮานอย ฮานอยก็รูดเข้าหมู่บ้าน ได้10,000ได้10,000พหัสบอกว่า ให้รูดเบิ้ลพหัสว่ารูดเบิ้ลพหัสก็ได้พหัสก็ได้หลายหมื่นเจ๊แดงก็ได้หมื่นบัดนี้ รูดเบิ้ลพหัสว่านั่นน่ะก็พากันรูดเบิ้ลก็บอก FC ในกลุ่มรูดเบิ้ลบอกเพิ่นรูดเบิ้ลก็ได้กันบัดนี้ตาปากน้ำโพ รูด7โอ้ยรูด7เข้าอีกบัดนี้เป้ยเข้าจังเข้าแน่หมู่บ้านได้เงินกันซุมื้อกับมื้อกำไรมื้อละ 3-4 พันก็เอาเนาะพอได้ซื้อกับข้าวพอได้ใช้จ่าย นะคะสนใจเข้ากลุ่มก็ 093-929-8978เนาะ093คนก็ทยอยเข้าจำเบอร์บ่ได้แน่093-929-8978สิเชิญชวนพี่น้องทำบุญนำเนี่ยบัดนี้ เอ้าคือเว้าหลายเด้อแต่ไปเว้าตอนสุดท้ายก็ได้เนาะ บ่ได้เขียนให้เด้อค่ะเด้อ แคปหน้าจอเอา037 030 737งวดก่อนมันก็เข้าดิวันหนึงเพิ่นก็เข้า หยังเนาะ โอ้เจ๊แดงก็ลืม1177บ่ ออก1177ไม่ภูเขาบ่ฮะ ของตาตัวรูดเข้าอยู่มั้ง ตัวรูดเข้าอยู่บ่ถึกออก11ออกพี่เล่นพี่เล่นเนาะค่ะ งวดนี้32 35 67 65ค่ะ03 07 37มันก็เป็น7ตัวอีกเนาะ บ่ย้ำงวดนี้7ตัวมันออกก็ออกตรงๆอยู่เด้ นะคะ เจ๊แดงว่าสิเชิญชวนทำบุญเห็นในคลิปต่างๆน่ะที่ขึ้น อันเบอร์บัญชีให้น่ะก็ เจ๊แดงเชิญชวนทำบุญผ้าป่ากับเจ๊แดง ปูพื้นกระเบื้องตรงอาสน์สงฆ์ศาลาสร้างแล้วบ่ทันได้ปูกระเบื้องอยู่เนาะ ก็คิดว่าปีนี้หลายปีละ5ปีแล้วบ่ทันได้ปู ปีนี้ก็คิดว่าสิปู ก็เชิญชวน เนาะตารางเมตรละ200บาทเอาจัก50ตัน100ก็พอดอกค่ะท่านผู้ชมเนาะคนละเล็กละน้อยก็ได้เยอะเหมือนกัน เชิญชวนท่านทุกคนน่ะถ้าเห็นก็ ช่วยทำบุญ ด้วยเนาะค่ะถือว่าช่วยพระศาสนาช่วยสังคมช่วยโลกใบนี้ นะคะ ให้วัดวาอารามอยู่คู่ไทย ไปเขาฝากมากับ32ตัวเดียวกันบ่3คือกัน32เอ้าเขาสิขายให้เฮาบ่ล่ะบัดนี้3กับ4อันนี้3กับ6มันมี63บ่ บ่มีมีแต่62 <laughs> เขาสิขายให้เฮาบ่บัดนี้32นั่นนะ432 343 32 33 42 43โอ้ยบัดนี้ น้อยค่ะน้อยผู้ใดอยากได้ตัวเดียวฟันขาดก็อยู่ในกลุ่มค่ะ เจ๊แดงลงตอนบ่ายก็ แล้วมื้อนั้นบ่ถูกมื้อลงคลิปน่ะบ่ถูกโอ้ย มื้อบ่ลงถูกกันทุกมื้อเป็นหยังเข้าไปเอาในคลิปในกลุ่มกันแล้วกันค่ะ59 52 89 812สำหรับน้อยพิเศษเนาะ5กับ8 25 29 26 29 56 59ค่ะ73 76 03 06 VIP เนาะค่ะเนาะ น้อยปกติน้อย VIP ท่านเข้าไปท่านจะเห็นห้าน้อยของสุดใจพร้อมเนาะห้าน้อยสองสุดใจกับเข้าคู่กันกับตาปากน้ำโพเลยโอ้ยผู้หนึงถือบนผู้หนึงถูกล่าง เนาะ ค่ะแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะเด้อ อันนี้คือตาปากน้ำโพ เขาฝากมากอะ50 51 60 61พิเศษเนาะ น้อยปกติ00 01 10 11อ้าวเบิ้ลติ ฮานอยนี่เบิ้ลอ่ะ ชอบเบิ้ลก็เบิ้ลเอาน้อยวี78 79 88 89นะคะเนาะ แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ เอาไว้ใกล้ไรก็เป็นคลื่นเอาไว้ไกลก็บ่เห็น เป็นคลื่นกระทบกัน สำหรับแอดนั่นสิให้มือหลังค่ะ เอาไปเบิ่ง ลาวกันดีกว่าเนาะ เอาเข้ามาแล้วฝากไลค์กดแชร์ดีใจด้วยท่านที่ถูกรัฐบาลไทยเนาะค่ะมาต่อ32เขาสิขายให้บ่ติ แคปหน้าจอไว้ข้างค่ะขยายเบิ่งค่ะทั้ง เขาฝากมาทั้งตาปากน้ำโพเนาะค่ะเนาะ เอาสั่งซื้อสินค้า อุดหนุนเจ๊แดงนะคะบัดนี้ เนาะ ใครถูกหวยแล้วสั่งยากินได้เลยค่ะบำรุงสายตาแก้ตาฝ้าฟาง นะคะ ฝ้าฟาง น้ำตาไหล นะคะยามมื้อเช้าเป็นยุงเป็นไง ต่อเนื้อต่อกระจกต่อแดดต่อลมนะคะ กินได้ค่ะ แล้วก็ครีมใครจะสั่งครีมก็ได้ค่ะ อันนี้คอลลาเจนกลางคืนหรือเซรั่มกลางคืนล่ะค่ะเนาะ ก็หลายอยู่เดิเนี่ยหลาย เจ๊แดงก็มาไว้ท่ากลางคืน ในห้องนี้ ค่ะเป็นน้ำถ้า จุ่มหน่อยๆก็มาท่ากับทั่วหน้าค่ะท่านผู้ชมเนาะ นี่ค่ะ ทำให้ชุ่มชื้นเอา หลังมือ63 ปีละสิเอาหยังเนาะค่ะเนาะ มือ เขาจะบอกว่าถ้าจะดูอายุให้ดูหลังมือนะคะฉันจะทราบเลยว่าหลังมือเท่าใดอายุเท่าใดนะ ถ้าแล้วมันก็ดีนะคะ อันนี้สบู่ขาว สบู่ขาวนี่เป็น สบู่ ไอ้ กูต้าไข่มุกค่ะน้ำนมข้าวกูต้าไข่มุกนะคะ ค่ะ ทำให้หนาอ่อนโยนทำให้หนานุ่มละมุนหอมน้ำนมข้าว หอมกลุ่นๆนิดๆไม่ใช่หอมฉุนไม่หอมใช่หอมนั่นนะคะหอมกลุ่นนิดๆหอมละมุนค่ะ กลิ่นน้ำนมข้าว แล้วก็สบู่ส้ม ลดฝ้ากระจุดด่างดำมีวิตามิน E วิตามิน C มีมอยเจอร์ไรเซอร์ นะคะนี่ค่ะ ตัดเครื่อง ตัดสี่เหลี่ยมถูแตหนาก็ได้ค่ะ ใช้ได้นานมากถูแต่หนาเด้อค่ะเด้ออย่าไปถูโตถูโตนี่เปี้ยยุ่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 ยออกเบิดเด้ ถูโตกับถูคนเดียวก็ได้โดนอยู่ค่ะถ้าถูครอบครัวนึงนี่สิได้3 มื้อเท่านั้นละ เนาะ สั่งเข้ามาได้เบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอเจ๊แดงขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะขอให้รวยๆถูกฮานอยถูกลาวไปนำกันมื้อแลงเข้าไปลุ้นกันที่กลุ่มได้เลยค่ะเนาะ 0939298978 เจ๊แดงขอตัวลาไปก่อนขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ